มาต่อกันเลยจ้า จากที่เราไปวัดเล่งเน่ยยี่สองคือหัวมังกรแล้วเราก็จะมาที่ท้องมังกรต่อก็คือวัดเล่งฮกยี่นะจ๊ะอ่ะไป ที่นี่เขาจะมีที่ให้เราไหว้ประมาณ สิบสาม จุดนะ เราก็จุดธูปไล่ไปตามจุดที่เขาบอกเลยจ้า จุดธูปขอพร เรามูเตลูแล้วเราก็ต้องมูให้สุดจ้า ไป จุดเลยจ้ะ ขอพรไปกันนะจ๊ะ อันนี้คือจุดสุดท้ายคือจุดที่ สิบสาม นะคะ แล้วก็ขอพรต่อจ้า ส่วนตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกให้เราลูบหัวมังกร หางมังกร เพื่อขอตามที่เจ้าหน้าที่บอกเลย เราก็ลูบเต็มที่เลยจ้ะ พอเรามูแล้วเราก็ขอจ้ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเขาให้เราเอาเงินนะคะ มาลูบท้อง ลูบตัวที่มันเป็นเหมือนรูปเงินนั่นน่ะ แล้วเราก็เก็บเงินที่เราลูบเอาไว้ในกระเป๋าเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นขวัญถุงนะจ๊ะ อ่ะพี่สาวลูบด่วนจ้ะลูบ นี่รอบๆ